ปารีสอัดแมนยู บาร์เซโลนาถล่มน้องใหม่ ไว้ใจเชลซี ของดีต้องไลป์ซิก ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาระเบิดความมันกันอย่างยิ่งใหญ่แล้วครับ กับโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก จะทำการแข่งขันในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีด้วยกัน แปด คู่ แปด สนาม เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับว่าแต่ละคู่แต่ละสนาม ผลการแข่งขันที่คาดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกันเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงจากลีกเอิงฝรั่งเศส พบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเป็นการแข่งขันในกลุ่ม เอส นัดแรกรอบแบ่งกลุ่ม สำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และจบลงที่ปีศาจแดงของโอเลกุนนาโซชา พาลูกทีมพลิกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ารอบแบบน่าเหลือเชื่อ เพราะนัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ในบ้านไปก่อน ศูนย์ประตูต่อสอง แต่ก็สามารถบุกไปเอาชนะได้ที่ปาร์คเดอะแปรงถึง สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่รอบต่อไปในฤดูกาลนั้น ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มจากเจ้าบ้านของกุนซือโทมัสทูเคิล ปารีสแซงต์แชร์แมง ต้องบอกว่าวันนี้มีความพร้อมเต็มสูบ โดยเฉพาะเนย์มาร์ที่ได้พักในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกทั้งเอ็มบัปเป้เองก็ซัดสองประตูขู่ให้แมนยูเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ปารีสมาเต็มสูบแน่ๆครับ สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของเจ้าถิ่นอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งมาในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูเป็นนาวาสแนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วย ฟอเรนซี่ มากินยอส คิมเปมเป้ และบัคเคอร์ ส่วนแดนกลาง สาม ประสานได้แก่ กาเย่ เปเรเดส และเอเรรา แน่นอนครับ แนวรุก สาม ประสานแนวรุกอยู่กันครบทั้งอังเคลดิมาเรีย คิลิยัน เอ็มบัปเป้ และเนย์มาร์ ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเล่กุนนาโซชากันบ้างครับ แน่นอนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามที่ถนัด ผู้รักษาประตูเป็น เด เค อาร์ แบ็คขวาเป็นวานบิสซาก้า คู่เซนเตอร์กัปตันทีมแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับลินเดเลฟ ส่วนแบ็คซ้ายน่าจะเป็นหน้าที่ของลูกชอทำหน้าที่ต่อไป ส่วนตัวใหม่อย่างเตลเลสน่าจะรอโอกาสต่อไปครับ กลางรับเป็นหน้าที่ของแม็กโทมิเน่โดยมี ป๊อกบานะครับทำหน้าที่เชื่อมเกมกับมาต้ารวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันและก็มาคัสแรชฟอร์ด หน้าเป้าเป็นหน้าที่ของอองโตนี่ม็อกซิยอล วิเคราะห์เจาะลึก ต้องบอกว่าฟอร์มดีกันทั้งคู่ครับ ที่เล่นในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดย เปเอสเช บุกไปถล่มนีมถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงเปิดฤดูกาลแรกๆ เปเอสเช จะมี aftershock จากการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศปีที่ผ่านมาก็ตาม แพ้ สอง นัดติด แต่หลังจากนั้นเมื่อจูนเครื่องติด ปารีสก็ติดปีกเอาชนะ ห้า นัดรวด รวมไปถึงนัดที่ผ่านมาด้วย เอ็มบัปเป้เองก็ยิงถึง สอง ประตูในนัดล่าสุด แมนยูก็เช่นเดียวกันนะครับ ในลีกนัดที่ผ่านมาก็บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ทำให้พกความมั่นใจมาแบบเต็มกระเป๋ากันเลยทีเดียวครับ สำหรับฟุตบอลคู่นี้ต้องบอกเลยว่ามีดีกันที่แนวรุกทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีคริยันเอ็มบัปเป้ อังเคลดิมาเรีย รวมไปถึงเนย์มาร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่น้อยหน้า มาคัสแรชฟอร์ด รวมไปถึงอองโตนี่มักซิยาลและบรูโน่แฟร์นันด์กำลังฟอร์มขึ้นหม้อกันเลยครับ แต่แนวรับเป็นปัญหาของทั้งสองทีม แต่ยังไงก็ยังเชื่อมั่นในเกมบุกของเจ้าถิ่น ว่าวันนี้น่าจะสามารถยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ แต่ก็อาจจะเสียประตูได้เช่นเดียวกัน มองมุมที่ชนะน่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่น ฟันธงลงสกอร์ ปารีส สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง คู่ต่อมาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจากลาลิก้าสเปน เปิดบ้านคัมนูรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างเฟเรนวารอส บาร์เซโลนาเพิ่งจะเสียท่าในเกมลีกนัดล่าสุด แพ้กับเกตาเฟ่ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทำให้วันนี้น่าจะเป็นเกมระบายความอัดอั้นตันใจที่พ่ายแพ้ในนัดล่าสุด ไล่ถล่มน้องใหม่อย่างเฟเรนวารอสแบบไม่ไว้หน้า ฟันธงลงสกอร์ บาร์เซโลนา สี่ เฟเรนวารอส ศูนย์ ไปต่อกันที่ทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของทีมแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปีที่ผ่านมาอย่างเซบีย่าจากลาลิก้าสเปน เชลซีในปีนี้ซื้อผู้เล่นเข้ามาเยอะแยะมากมายทำให้ฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าที่ควร แต่กองหน้าตัวใหม่อย่างติโมแวร์เนอร์ก็สามารถซัดได้ถึง สอง ประตูในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อ สาม ทำให้วันนี้ติโมแวร์เนอร์น่าจะมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งในการพบกับเซบีย่าฟันธงลงสกอร์เชลซี สอง เซบีย่า หนึ่ง และคู่ที่น่าสนใจอีกคู่สำหรับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นคือทีมจอมเซอร์ไพรส์อย่าง แอร์เบไลซิก จากบุนเดสลีกาเยอรมัน เปิดถิ่นต้อนรับน้องใหม่อย่างอิสตันบูลบาซักเซเฮีย ต้องบอกว่ามาดีเหลือหลายสำหรับเอแบร์ไลซิกในฟุตบอลรายการนี้ ยิ่งวันนี้เป็นโอกาสดีได้เปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่อย่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียทำให้ไลซิกน่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านไล่ถล่มทีมน้องใหม่ไป ฟันธงลงสกอร์ไลซิก สาม อิสตันบูล ศูนย์ สำหรับคู่ที่เหลือในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลาซิโอจะเปิดบ้านเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสุดมัน ยูเวนตุสจะบุกไปเอาชนะดีนาโมเคียฟถึงถิ่น และเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจะเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างคลับบรูซไปได้ และทีมน้องใหม่อย่างแรนจะเอาชนะทีมคลาสโนดาน้องใหม่ได้เช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามความมันความสะใจของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ